สวัสดีครับ อินฟูสำหรับน้องพี่สัสดีอำเภอชุมแพ จะดำเนินการเกี่ยวกับการจัดทำวิดีโอนะครับ เพื่อแนะนำประชาสัมพันธ์ งานในหน้าที่ของสัสดีอำเภอชุมแพ งานในหน้าที่ของหน่วยสัสดีอำเภอชุมแพนั้น จะต้องปฏิบัติตาม 1. พระราชบัญญัติรับราชการทหาร พศ 2497 2. ข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยการกำหนดหน้าที่สัสดี พศ 2553 3. คำสั่งกองทัพบกที่ 1173 เรื่องคำแนะนำการปฏิบัติหน้าที่ในสายงานสัสดี พศ 2529 และการปฏิบัติตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาและระเบียบที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นหน่วยสัสดีอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น จึงได้จัดทำเป็นวิดีโอ เพื่อแนะนำหน่วยงานและแนะนำความรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติรับราชการทหารและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เกิดมาใช่อื่นเพื่อผืนดินไทย ชาติเหนือสิ่งอื่นใด เป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด ขอบคุณครับ
คลิปนี้เป็นการ
สำหรับขั้นตอนของการนำส่งในเรื่องของ
ขอรับสมุดประจำตัวทหารกองหนุน สำหรับขั้นตอนน้องๆที่สำเร็จการศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 3 ขึ้นไป ทางหน่วยฝึกที่รับผิดชอบก็จะมอบเป็นใบรับรองวิทยาฐานะให้ การขั้นตอนการตรวจสอบก็จะตรวจสอบจากบัตรประจำตัวประชาชน และก็เอกสารรับรองที่สำเร็จการศึกษาระดับของชั้นปีที่ 3 ซึ่งจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นเอกสารรับรองไว้ว่าสำเร็จการศึกษาแล้ว ซึ่งหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารจะเป็นหน่วยรับผิดชอบที่ออกให้ เสร็จแล้วขั้นตอนก็เอกสารต่างๆนั้นก็จะส่งมาที่หน่วยสัสดีอำเภอแต่ละอำเภอแล้ว ก็จะเป็นเล่มในลักษณะสีเขียว คือ สมุดประจำตัวทหารกองหนุน ประเภทที่1นะครับ ก็จะติดรูปนะครับ ติดรูปน้องเขาแล้วจะมีข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ก็จะเป็นข้อมูลถ้าเกิดมีเลขประจำตัวก็จะเป็นเช่นทหารบก ปีเท่าไหร่และลำดับที่เท่าไหร่อย่างนี้นะครับ ซึ่งจังหวัดจะเป็นผู้ดำเนินการให้ สำหรับด้านในก็จะเป็นสด8เป็นหนังสือสำคัญนะครับจะเป็นลักษณะของยาวๆลักษณะนี้ ก็จะมีรายการมีชื่อตัวชื่อสกุลที่อยู่ และก็หมายเลขประจำตัวที่เข้ากองประจำการ ซึ่งสำนักงานสัสดีจังหวัดแต่ละจังหวัดเป็นเจ้าหน่วยดำเนินการให้ และก็ลงชื่อรับรองโดยตำแหน่งของผู้ว่าราชการจังหวัด และตำแหน่งสัสดีจังหวัด แล้วก็ประทับ ตราสิงห์สีแดงไว้ลักษณะนี้นะครับ เป็นหลักฐานไว้ ส่วนช่องน้องๆที่มารับก็จะพิมพ์ลายนิ้วแม่มือขวาและลงชื่อไว้ให้เรียบร้อย ก็เป็นขั้นตอนการขอรับสมุดประจำตัวทหารกองหนุน หรือว่าสด8หรือว่าสมุดเล่มเขียวสำหรับน้องๆที่สำเร็จการศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 3 ซึ่งขอรับได้ที่หน่วยสัสดีอำเภอภูมิลำเนาของตัวเอง ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ไม่ยากนะครับ สมุดประจำตัวทหารกองหนุน ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ที่ผ่านมาก็คือวิดีโอนะครับที่แนะนำเกี่ยวกับหน่วยงานของสัสดีอำเภอชุมแพ และการปฏิบัติที่เกี่ยวข้อง ขอเน้นย้ำนะครับว่าปฏิบัติตามพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พศ 2497 ข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยการกำหนดหน้าที่สัสดี พศ 2553 คำสั่งกองทัพบกที่ 1173 เรื่องคำแนะนำการปฏิบัติหน้าที่ในสายงานสัสดี พศ 2529 และระเบียบที่เกี่ยวข้องครับ ขอบคุณครับ